ไทย ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
เมื่อกี้หลุดนะคะ เมื่อกี้มือเผลอไปโดนหลุดนะคะ
สำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Kawasaki สามารถสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆ เพิ่มเติมกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ
เมื่อกี้มือเผลอโดนหลุดนะคะ
พร้อมกันนี้ยังสามารถสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นเดียวกันได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Kawasaki
ขอโทษด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้มือเผลอไปโดนนะคะ
ใกล้บ้านทั่วประเทศได้อีกเช่นกันค่ะ
มาดูโฉมกันนะคะว่า
ในวันนี้ Kawasaki มอเตอร์เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยขอขอบคุณและก็สวัสดีทุกท่านค่ะ
โฉมใหม่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอเคคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแอดถ่ายรูปให้ดูดีกว่า น่าจะชัดเจนกว่านะคะ เดี๋ยวดูวิดีโอรอบๆรอบๆกันหน่อยนะ ดูไฟท้ายนะคะ ส่วนของไฟท้ายนะคะ ด้านท้าย พระเอกของเราในงานนี้นะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันดีกว่าครับ
ค่ะ โทษทีนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็จะ มุงกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นไฟลิ่งด้านข้างนะคะ ด้านข้าง ด้านบน เดี๋ยวยังไงในส่วนของ ออปชันต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะให้เซลล์นะคะ มาอธิบายให้ฟังนะคะ แอดก็ ไม่ค่อยถนัด เอ๊ะ ดูตรงนี้ มีแอบซ่อนเงี่ยงไว้ด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นรหัส RR นะคะ อยู่ตรงนี้
ตัวของคันเร่งเนี่ยเปลี่ยนใหม่ครับ
นี่เป็น โชว่าเบมโบมาครบนะคะ
ที่หน้าจอ เป็นจอ
นะคะ ขอโทษนะคะ ด้านหน้านะ
เดี๋ยวฟังเสียงท่อครับพี่โน้ต
สำหรับหน้าตานะคะ
แต่งแล้วสวยแน่นอนครับ
หลายๆคนอาจจะยังไม่ชินนะคะ กับหน้าตาของเจ้าตัวใหม่นี้นะคะ ZX10 RR ปี 2021 นะคะ แต่รับรองว่าถ้าแต่งมายังไงก็สวยแน่นอนค่ะ หลายๆคนก็ชื่นชอบมากๆนะคะสำหรับการแปลงโฉมใหม่ในครั้งนี้นะคะ ของตัว ZX10 นะคะ ตัวนี้จะเป็นรหัส RR นะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวแอดจะถ่ายเป็นรูปให้ดูกันดีกว่า จะได้เห็นกันชัดๆทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ระหว่างนี้ก็ขอไปดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่เขาเปิดตัวกันนะคะ เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวเขาจะน้อยใจ วันนี้เรามากัน2รุ่นนะคะ แต่ว่า พระเอกของเราก็จะเป็น ZX10 RR นะคะ
เนี่ยบอกว่าเนี่ยเป็นยางไอซีขอบคุณครับ
นี่ค่ะก็จะเป็นอีกตัวนึงนะคะ ที่เปิดตัวในงานนี้นะคะ
มาถ่ายรูปกับคู่นี้ได้เลยด้านหลัง
อันนี้ก็มีจักรยานนะคะ ตอนนี้มีสีเดียวค่ะ เป็นตัว Double R นะคะ ที่นำมาโชว์ในงานนะคะสำหรับตัว ZX10 นะคะ สำหรับตัว R ธรรมดาเนี่ย แอดคาดว่าน่าจะเป็นสีดำนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เอามาโชว์ในงานนะคะ นี่น่าจะเป็นตัว K2 ไหมใช่ไหมเมื่อกี้ที่เขาบอก นี่ก็ผู้ใหญ่อยู่เยอะนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันให้ดูอีกทีดีกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆบูธของเรานะคะ รอบๆบูธนะคะ ขนมปังไปเก็บรูป ZX10 RR สวยๆรอบๆคันมาให้หน่อย ตอนนี้เลย เดี๋ยวเราลงเลย เดี๋ยวเราจะลงให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะคะสำหรับรูปภาพชัดๆกันนะคะ ระหว่างนี้ก็คนมุงกันเยอะมาก ย้ำกันอีกที ใครที่จะมาที่งานนะคะ ก็สามารถทักไปขอบัตรได้นะคะ ที่ เฟซนี้เลย inbox ทักไปหาแอดมินได้เลย จะมีน้องๆคอยตอบนะคะ ใครที่สนใจรถคันไหนนะคะ อยากได้โปรพิเศษมากๆเลย เหมือนในงานเลย ก็สามารถ inbox เข้าไปสอบถามได้นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่จัดหา เซลล์นะคะ ที่จะคอยดูแลทุกท่านนะคะ อย่างเต็มที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะติดปัญหา เรื่องเงินเรื่องการออกรถเรื่องเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เซลล์ก็จะคอยดูแลให้นะคะ คอยแก้ปัญหาให้เพื่อให้ทุกท่านนะคะ ได้มีรถ Kawasaki ไปขับขี่กันทุกคนนะคะ สวยจริงๆเลย สีก็จี๊ดจริงค่ะ เราต้องรอดูตัวธรรมดาอีกทีหนึ่งตัว R สีดำน่าจะสวยกว่านี้ แอดชอบสีดำนะคะ แต่สำหรับใครที่ชอบสีเขียวนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยค่ะ ดูไฟหน้า แอบดูไฟ นี่ ไฟน่ารักมาก
เมื่อกี้เธอพูดว่า double R ใช่ไหม
โอเค ราคาเปิดแล้วนะคะ อยู่ที่1,800,000สักอย่างเนี่ยเดี๋ยวแอดลงให้ทีนึงจำไม่ได้เหมือนกันนะคะเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวไปกันก่อนนะคะ ลากันก่อนนะคะ กับคลิปนี้นะคะ ใครมีอะไรสงสัยก็ทักมาถามได้เลยนะคะ ในเพจนะคะ หรือว่าจะเป็นในใต้ไลฟ์นี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมาตอบให้นะคะ โอเค เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย